เดี๋ยวลวกแมงกะพรุนก่อนเลย ให้มันสุกซะก่อน เอาจักนาทีดี แมงกะพรุนนี่เขาลวกจักนาทีสุก
ลวกขึ้นเลย เอาขึ้น
เอาขึ้นเลยบ่
เออ ขึ้นเลย
โอเค ประมาณ 5 วิ
มันสุกเลย มันสุกคักแล้ว มันก็จะแซ่บ
โอเค เขาว่ามันสุกหลายมันจะหยาบ ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกคนเข้าสู่ช่องแซ่บซ่าพากินครับผม มื้อนี้ผมจะมาผัดกะเพราแมงกะพรุนจืดครับผม เมนูผัดกะเพราแมงกะพรุนจืดแซ่บๆ ใส่น้ำมันลงไปเลย อันนี้ก็เป็นกระเทียมกับพริกแห้งที่โขลกไว้แล้วเรียบร้อยครับ ถ้าจะมาโขลกตอนนี้มันเสียเวลา เพราะว่ามันจะบ่ละเอียด นี่ครับ พอดี เอารสชาติแบบจวดจ้าดไปเลย แบบแซ่บๆ แซ่บซ่า ช่วงนี้ไฟอ่อนจังหน่อย ใส่เครื่องปรุงเลยครับผม ซอสหอย พริกเผา พริกเผานี่แล้วแต่ผู้ใดจะใส่ก็บ่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมใส่เข้าไปเพื่อความรสชาติแบบจวดจ้าดจังหน่อย รสดี น้ำตาลมาหนึ่ง ตามด้วยน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกใส่หยังก็แซ่บครับผม ใส่น้ำปลาลงไปสักหน่อย พอดี ของแท้ ของแท้ต้องมีไอ โอ้ ใส่แบบ โอ้ สุดยอดเลย แมงกะพรุน แมงกะพรุนที่เราลวกสุกแล้วเรียบร้อยครับ นะครับ ใส่ลงไปเลย ตอนแรกก็หลายไปเด้ มันออกมาแต่น้อยเดียว แล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปนำ ตามด้วยใบกะเพราครับผม ตามด้วยใบกะเพรา ใบกะเพราบ้านหอมๆ กำละ 10 บาท ใส่หมดเลย โอเค เมนูผัดกะเพราซิดบ่ค่อยจะขึ้นบ่ได้ ติด เบิ่ง โอ้ สีสันเป็นตากินขนาด โอ้ แซ่บพอดี ปิดแก๊สเลย ตักใส่จาน ตักใส่จานกินเลยครับผม นี่ มากินกันเลย เมนูผัดกะเพราแมงกะพรุน แซ่บๆ ลงปากครับผม กรอบดีขนาด แซ่บ กรอบๆ โอ้ จวดจ้าดดีขนาดเด้อรสชาติ ไปลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ลองเฮ็ดกินกันเบิ่ง แซ่บอีหลี โอ้ รสชาติเข้มข้นมาก ใส่กับพริกแห้ง อีกคำครับ ผัดกะเพราแมงกะพรุนจืด อร่อยแซ่บซ่ามากครับผม